สวัสดีทุกๆ คนค่ะ วันนี้สมศรีก็เป็นแม่ครัวนะคะ วันนี้อยู่หน้าเต๋า <laughs> อันนี้ป๋า ป๋าแจ้แข็ง ลูกหัวหน้าบอกหื้อผัดเส้นเวียดนามใส่ป๋า มันใจ้เหรอวะ <laughs> สมศรีก็คิดว่า เออ มันจะไปเข้ากั๋นอย่างนี้ สมศรีก็เลยจะเอาไปอบ ตอนนี้ตื่นเจ๊ามา สมศรีก็เริ่มเอาป๋าออกก่อน เพราะกลัวป๋าจะละลายก็พอดีแหละ อบป๋ามันก็ อบก็เหมือนทอดอะเนาะ มันก็แค่ 10 นาที 8 นาทีเอง สมศรีก็ต้องเอามาใส่ถาดไปก่อนให้มันละลาย กำเดียวสมศรีก็จะไปจัดก๋านเรื่องเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเวียดนามต่อ ต้องมีสปะ ทำกับข้าวต๋ามใจ๋ลูกพี่นะ บ่ใจ้ต๋ามใจ๋คนทำ <laughs> เขียวผัดป๋าใส่เส้นเวียดนาม เส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม มีสปะสเปด สมศรีก็บ่ฮู้จะไหน นี่สมศรีก็หั่นพริกหยวก เอาไว้ใส่ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หั่นต้นหอมต้นใหญ่ๆ อะ ของฝรั่งเนาะ สมศรีก็จะเอาไว้ใส่ สมศรีหั่นหื้อผ่อหมด อันนี้เส้น สมศรีก็จะเอาไปลวกก่อน เส้นเวียดนามนะเนี่ย สมศรีก็ตัดคลิปมาแบบสั้นๆ เนาะ อันมันจะยาวไป อันนี้สมศรีก็ลวกแล้ว สมศรีก็จะปรุงเครื่องก่อน เพราะว่าสมศรีผัด อย่างนี้ ผัดนัก ผัดถี่นัก สมศรีก็จะใส่เส้น ใส่อย่างนี้ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซีอิ๊ว ใส่ชูรสใส่นะ พอมีชูรส สมศรีจะปรุงรสก่อน พอเส้นมันสุกแล้วจ้ะก็ ลวกแล้ว สมศรีก็จะปรุงรสก่อน ถ้าบ่ปรุง สีมันจะบ่เหมือนกั๋นไง พอเฮาใส่ซีอิ๊วดำ สมศรีก็จะใส่ทุกอย่างรวมๆ กั๋นก่อน เดี๋ยวเฮาก็ไปผัดผักอย่างเดียวมันง่ายดีไง ถ้าไปผัดในกระทะ ถ้าเฮาบ่ใส่สีนะ มันจะหยังนี่ <laughs> สีมันจะบ่เหมือนกั๋น พอสมศรีผัดถี่นักจ้ะก็ สมศรีก็เลยใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ทุกอย่างผสมกั๋นก่อนน่ะ หื้อสีมันเหมือนๆ กั๋น ถ้าเฮาไปใส่ในกระทะแล้วเฮาไป พอมันผัดถี่นักไง สีมันก็บ่เหมือนกั๋นจ้ะก็ เดี๋ยวมันจะบ่เข้ากั๋น นี่สมศรีก็ใส่พริก ใส่กระเทียม สมศรีก็ผัดกะหล่ำ สมศรีใส่กะหล่ำนะ ผัดเส้นน่ะ ลูกพี่เขใส่ผักนักๆ ผัดเส้น เขเฮาใส่ผักนักๆ มันก็มีกับผัก <laughs> สมศรีก็ใส่กะหล่ำลงไป ใส่พริกหยวกลงไป ผัดหื้อมันสุกก่อน พอเส้นเฮามันสุกแล้วจ้ะก็ นี่สมศรีก็ใส่พริกไทย ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อย ปรุงรสมันจะได้เหมือนๆ กั๋นไง สมศรีก็ตักผักออกเกิ่งนึ่ง เพราะสมศรีผัดนักไง เส้นสมศรีก็จะใส่ไปอย่างทีละเกิ่ง หันก่อ นี่สมศรีก็บ่ต้องมาลำบากว่าคนหื้อมันเหมือนกั๋น เหมือนกั๋นอะหยังอี้นะ เส้นอันนี้มันก็สีมันเหมือนกั๋นหมดละ <laughs> สมศรีก็แค่คนหื้อผักมันเข้ากั๋นนั่นน่ะ แล้วมันก็เสร็จแล้ว นี่อาหารวันนี้ก็คือทั้งหมดนี้นะคะ กำเดียวจะปาไปผ่อป๋า ตี้สมศรีจะอบตะกี้นะ อันนี้อาหารบุฟเฟ่ต์ตังนอกเสร็จละ สมศรีก็ถ่ายบรรยากาศมาหื้อผ่อ กำเดียวสมศรีก็จะเอาป๋ากับเส้นมาวางหั้น อันนี้ป๋าตี้สมศรีอบตะกี้ เสร็จเรียบร้อย น่ากิ๋นก่อ สีสัน <laughs> มันบ่ใจ้ย่อยๆ นะ ทำกับข้าวอะ มันหนัก ทำกับข้าวอะ นี่แหละ สมศรีก็ใส่กะหล่ำ ใส่หอมแดง ใส่อะหยังนี่ ผักจีน่ะนะ นี่สมศรีก็ใส่กะหล่ำสีม่วง ใส่หอมแดง สมศรีเยียะหื้อสุกหมดแล้ว อันนี้ก็ใส่ผักจีลงไป เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเลยน่ะ <laughs> นี่เส้นก็พร้อมเสิร์ฟเหมือนกั๋น สมศรีก็เสร็จแล้ว เตรียมตั๋วกลับบ้าน ล้างกระทะ กลับบ้าน ทำความสะอาดล้างกระทะละ อันนี้กระทะดีนะ กระทะ เวลาผัดแล้วมัน เฮาบ่ต้องยกกระทะ มันปวดแขนนี่ไง วันนี้สมศรีก็จะมาฝนอะยะ บ่ฮู้จะมาฝนหยังละ ได้เวลานอนละ เฮ้ย นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปสมศรี สมศรีขอลาไปก่อน Good night ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีทุกคนเจ้า กดไลก์ กดแชร์หื้อสมศรีจิมเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปละ